อันนั้นนะเขาเป็นทุ่งนาเขาก็เดินไปไหนมาไหนได้รอบบ้านใช่ไหมในกรุงเทพอยู่ทาวน์เฮาส์เล็กๆสิบแปดตารางวาสิบหกตารางวาเขามีข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่
เราลืมท่านไว้ที่บ้านแล้วก็ปล่อยติดเตียงปล่อยติดเตียงไปถ้าเราไม่เข้าไปดูแลเลยก็จะเกิดโศกนาฏกรรมบ่อยๆเห็นไหมคะเสียชีวิตที่บ้านอะไรที่บ้าน
ในหลายๆครั้งเนี่ยผู้สูงอายุจะบอกว่า สี่สิบห้าสิบ ปีไม่เคยได้มาเลยช่วงนั้นเขาก็ทำมาหากินพอช่วงหลังพอเขาอายุเยอะแล้วเนี่ยก็ไม่อยากไปไหนเพราะเป็นภาระ
กลุ่มนี้เรียกกลุ่มติดบ้านนะคะหลายๆท่านเนี่ยมีภาวะสมองเสื่อมเข้ามาแล้ว
สำหรับกิจกรรมที่เราดำเนินการในวันนี้นะคะ คืออยู่ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าการดำเนินการศูนย์สันทนาการและฟื้นฟูผู้สูงอายุบึงยี่โถนะคะ ศูนย์นี้นะคะเราเรียกสั้นๆว่าศูนย์ Day Care ค่ะ เป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านนะคะ ที่เป็นการให้บริการแบบเช้าไปเย็นกลับ
จากเทศบาลเมืองยี่โถนะคะ เราก็จะไปไหว้พระที่อยุธยาค่ะ
Buengyitho นะคะ วันนี้เราจะไปศึกษา
พา
พาผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุไปไหว้พระ
ไปวัดตะโก
วัดตะโกหลวงพ่อรวยค่ะ
จังหวัดอยุธยาค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ค่อยได้ออกไปไหนเราก็จะพาผู้สูงอายุไปก็เหมือนไปเที่ยวเหมือนไปพักผ่อนโดยที่เรามี caregiver เนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งดูแลผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นความไว้เนื้อเชื่อใจของคนทางบ้านหรือลูกหลานเนี่ยเขาจะไว้เนื้อเชื่อใจให้เทศบาลเนี่ยพาไปถ้าถามว่าในความรู้สึกของผู้สูงอายุเนี่ยผู้สูงอายุนานๆได้ออกจากบ้านทีหนึ่งก็จะมีความรู้สึกที่ดีอย่างน้อยเปิดหูเปิดตาเพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยผู้สูงอายุจะบอกว่า สี่สิบห้าสิบ ปีไม่เคยได้มาเลย
ก็คือผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยในช่วงวัยโรคภัยไข้เจ็บก็คือมันจะเกี่ยวเรื่องกระทบความคิดความพฤติกรรม การเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผู้สูงอายุที่มาใช้บริการด้าน A-Care เนี่ยถ้าเป็นด้านผู้หญิงเนี่ยก็จะมีแบบดุว่าผู้สูงอายุท่านอื่นที่ที่ทำได้ไม่เหมือนไม่เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับวิธีการในการพัฒนาความฉลาดทางศีลธรรมนะคะ เราทำได้ด้วยกันหลายส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกที่เราทำได้คืออะไรคะน้องต่อ
ข้อหนึ่งนะครับก็การทำกิจกรรมขัดเกลานะครับทางด้านศีลธรรมโดยตรงนะครับ เช่น การไหว้พระสวดมนต์ การทำบุญตักบาตรประจำเดือนนะครับ แล้วก็การพาผู้สูงอายุไปไหว้พระทำบุญนอกสถานที่ การฝึกสมาธิครับ แล้วก็การฟังบรรยายวันสำคัญทางศาสนา โดยวิทยากรจิตอาสานะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ครับ
แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งนะคะที่ทางศูนย์ก็ได้มีการส่งเสริมแล้วก็สอดแทรกเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้สูงอายุทางอ้อมด้วยนะคะ อย่างเช่นเราก็จะมีการ สอดแทรกในใน part ที่เป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆอะค่ะซึ่งทำให้เขาเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของพฤติกรรมแล้วก็พัฒนาทางด้านนี้โดยไม่รู้ตัว เช่นสอนให้เขารู้จักการแบ่งปันผ่านการทำกิจกรรม เช่นการจัดวันเกิดของผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีการให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีการเอาขนมมาแบ่งเพื่อนๆในในวันเกิดของตัวเองด้วย หรือเวลาที่ผู้สูงอายุท่านไหนอะค่ะที่ท่านประกอบสิ่งที่ดีหรือว่าทำพฤติกรรมที่น่ารักน่าชื่นชมแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีเราก็จะให้คำชื่นชมยินดีกับท่าน แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราจะมีเรื่องของการเปิดเวทีให้ทางผู้สูงอายุนะคะได้มีโอกาสพูดคุยเรื่องของประสบการณ์ชีวิตของเขาให้เขาได้มีโอกาสในการส่งต่อเรื่องราวดีๆในชีวิตของเขาอะค่ะในช่วงวัยเขาที่ผ่านมาทำให้เขาเกิดความภาคภูมิใจแล้วก็ได้มีการสะท้อนมุมมองที่ดีร่วมกันนะคะแล้วก็ส่งเสริมการสร้างสัมพันธภาพที่ดีร่วมกันให้กับพวกเขาด้วยค่ะ
เราก็ได้พาผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านนะคะมาที่ วัดตะโก กลุ่มนี้เรียกกลุ่มติดบ้านนะคะ เพื่อฝึกทักษะการเรียนรู้คือหลายๆท่านเนี่ยมีภาวะสมองเสื่อมเข้ามาแล้ว เราก็ต้องเหมือนกับกลับมาฝึกใหม่
ก็ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะได้มาออกมาเปิดหูเปิดตามาสัมผัสกับภูมิประเทศที่ไม่ได้ซ้ำซากจำเจนะครับแล้วก็จะได้มีจิตใจที่ปลอดโปร่งแจ่มใสนะครับจะทำให้การใช้ชีวิตของท่านเนี่ยมีความสุขมากขึ้นครับ
วันนี้ค่ะเขาได้มาทานมาไหว้พระนะคะไหว้พระหลวงพ่อรวยเนี่ยแล้วก็ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดของอยุธยาเป็นก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่บึงยี่โถที่ห้อง Day Care ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เสิร์ฟอาหารเมนูที่เป็นเนื้อค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เขาอาจจะได้นึกถึงว่าเมื่อก่อนหลายๆปีที่แล้วเราเคยมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยุธยาที่อร่อยที่สุดวันนี้มีอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เขาเคยมาเมื่อสมัยเป็นสาวๆหรือรุ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้เรามาวัดตะโกมาคารวะหลวงพ่อรวย
มาที่วัดเนี่ยเพื่อเราเนี่ยจะเพิ่มศักยภาพในด้านศาสนาทางด้านศีลธรรมให้กับผู้สูงอายุนะคะหรือ MQ อะค่ะกับผู้สูงอายุ
สำหรับ MQ นะคะย่อมาจาก Moral Quotient ค่ะ ถ้าใครที่มี MQ ที่ดีอะค่ะ จะมีการประพฤติชอบ รู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะ จะเป็นผู้ที่มีความคิดที่ดีร่วมด้วยนะคะ จะมีความเข้าใจในหลักความจริงของชีวิต แล้วก็เข้าใจในความเป็นไปหรือว่าการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปของชีวิตของตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตมีสติ มีความสงบค่ะในการดำเนินชีวิต รอบรู้ในเรื่องของการเข้าใจตนเอง แล้วก็เข้าเข้าใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวนะคะ ไม่เบียดเบียนคนอื่น มีความพึงพอใจในชีวิตที่ตนมีอยู่ รู้จักความพอดีนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็รู้จักแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ
วันนี้นะคะนอกนอกจากว่าพี่อยากจะพูดถึงทีมงานของคุณหมอนะคะ ทีมงานของ Day Care ที่มีความพร้อมนะคะ แล้วก็ความตั้งใจที่จะดูแลผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็ความพร้อมเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือที่นำมาบริการมาดูแลผู้สูงอายุวันนี้ฉันขอชื่นชมของทีมงานทางหมอไป ในส่วนของ Caregiver เราก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่เนาะเหมือนกับว่า Caregiver ก็ได้ออกมาสถานที่ด้วยแต่การออกมาครั้งนี้เป็นมันเป็นเหมือนพิเศษที่เราจะต้องมาดูแลมาให้ความสุขหรือมาดูแลให้ให้ผู้สูงอายุคนนั้นน่ะที่เราดูแลแต่ละคนเนี่ยให้มีความสุขที่สุด กิจกรรมก็อาจจะมีการรับประทานอาหารร่วมกันถ่ายรูปด้วยกัน สร้างเสียงหัวเราะด้วยการพูดคุยกันระหว่างทางที่ที่มาด้วยกันนะคะ ก็คือ Caregiver ก็จะพาร้องรำทำเพลงอยู่อยู่ในรถมาด้วยค่ะ สร้างความบรรยากาศเป็นกันเองนะคะ เพื่อมอบความสุขให้กับผู้สูงอายุที่มากับเราได้มากที่สุดอะค่ะ
ในบางครั้งเนี่ยพ่อแม่ไปทริปกับเราเนี่ยลูกลูกจะโทรตามจะเป็นห่วงเป็นใยแต่ณวันนี้เนี่ยคือเขารู้ว่าถ้ามากับเทศบาลเนี่ยเขาวางใจได้ ก็กลายเป็นว่าผลดี แต่ถ้าเขาอยู่บ้านคนเดียวหรืออยู่กับครอบครัวก็ตามแต่ครอบครัวก็ต้องเสียคนหนึ่งมาคอยดูแลพ่อแม่ แต่นี่เขามาอยู่กับเรา ทุกคนก็ไปทำมาหากินได้ เศรษฐกิจทางบ้าน มิติทางเศรษฐกิจก็จะดูดี มิติทางสังคมเขาก็ได้มามีเพื่อนมีอะไร ถ้าเขาอยู่บ้านเขาก็ดูทีวีนอนดูทีวีนอน ถ้าเขาเกิดพลาดพลั้งหกล้มไปเขาก็จะเป็นคนไข้ที่ติดเตียง ดังนั้นเราเอาคนกลุ่มนี้มาดูแลเนี่ย โดยที่มี caregiver มีพยาบาล มีหมอคอยดูแล แล้วทุกคนเนี่ยเสียสละเพราะอยู่กับผู้สูงอายุ caregiver หรือพยาบาลเนี่ยเขาจะเสียสละที่จะคอยดูแลเหมือนพ่อแม่เขา มันก็ทำให้เขาสุขใจ
อันนี้มันเป็นโครงการที่เราจัดทำขึ้น จะฝึกทักษะพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุทุกด้าน ด้าน อี คิว ไอ คิว MQ เลยค่ะนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้เทศบาลอื่นได้ ท้องถิ่นอื่นๆได้นะคะ ก็ทำให้เป็นรูปธรรมก่อน แล้วก็ประเมินว่า เอ๊ะ มันได้ผลขึ้นมานะคะ แล้วเราก็สามารถเออบอกต่อกันได้
ดิฉันในนามประธานสภานะคะ ก็ขอวิงวอนนะคะ ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ให้สนับสนุนโครงการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุของผู้บริหารที่เสนอมานะคะ ในสภาเนี่ยอยากให้ทุกท่านเนี่ยเห็นชอบหรือว่าร่วมพัฒนางานผู้สูงอายุไปด้วยกันนะคะ อยากให้สมาชิกสภาทุกท่านนะคะมองกว้างๆค่ะ อันไหนที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุเป็นโครงการพัฒนาที่ทำให้ประชาชนในตำบลหรือว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นตรงนี้เราก็ควรจะร่วมมือกันค่ะ
ประโยชน์นะคะหนึ่งละผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านคือรุ่นนี้เนี่ยนะคะ คือลูกหลานพามาเนี่ยลำบาก สมมุติว่าลูกมีลูกคนเดียวอย่างเงี้ยจะพาผู้สูงอายุมา มากันสองคนอย่างเงี้ยมันมันลำบากเนาะจะลงจะเดินจะอะไรลำบาก ต้องมีวีลแชร์พาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุกลุ่มติดบ้านจะส่วนใหญ่จะถูกทอดทิ้ง ให้นอนอยู่ที่บ้าน นอนดูทีวี ไปวันๆตลอดเลย รอวันติดเตียงเลยค่ะ อยู่เฉยๆที่บ้านมันก็ไม่ได้พูดกับใครไม่ได้สัมผัสไม่ได้สังคมกับใครอย่างเงี้ยนะคะ มันจะหงอยเหงาไป เราพยายามที่จะให้แกมีสังคม ให้แกมีเพื่อน ให้แกอยากได้คุยในสิ่งที่อยากคุยอย่างเงี้ย
ตำแหน่งผู้ช่วยนักพัฒนาชุมชนครับ
เราต้องจริงจังขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ
ทำไมอ่ะหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้คือแซวแซวหลังกล้องไปตัดได้อ่า
โอเค
เอากล้องคุณยายไปถ่ายให้คุณยายหน่อยค่ะ
ใครใช้ iPhone เดี๋ยวบลูทูธให้ เฮ้ย AirDrop ให้ วันนี้นะฮะเรามาทำกิจกรรมอะไรกัน
อีกแล้วถามนอกสคริปต์อีกแล้วนะ
เอาเหรอ
เออได้ได้ได้
คำถามแรกเอาเลยเหรอ